แล้วชุบซีเดียขึ้นมาได้กิวี่นอนวิวดูอยู่ จบเถอะจะขาดใจแล้ว
จะขาดใจแล้วครับนี้อีกนิดนึงฮะเท้านี่จิกแม็กถ้าเป็นปาเก้นี่แตกไปแล้ว
เออเออ ใช่แล้วขานมาวงฟ้าถึงน็อก ดี ทู อี headshot อย่างคมแล้วซีเดียเดินเข้าใส่กิวี่กับดีเดียวจะเกมไปซีเดียเดินมาแก๊งศูนย์ศูนย์เจ็ดเดินเข้าไหนแล้วเรียบร้อย
ถามจริง
RRQ Athena ครับ
แชมป์ฮะตรงนี้
แชมป์อะ
อ๋อแชมป์นะ
แชมป์เนี่ยเป็นพยางค์ที่สองแชมป์
โอเค
ตอนเลียนวงฟ้ามาไมโครบอยคานพังงาพังงาเข้ามาแล้วก็คอสฝ่ายแล้วดูมิกตอนมาลาซักซี่ไปน้องไลจีได้แล้วเราเราแล้วจีนายไปเก็บหลักตู้ซักซี่โดนน้องเหมือนกันแล้วเบียร์สิบเอ็ด
เฮ้ย
headshot ซักซี่ออกจากเกมทันทีดีทูอีจะไปเก็บดีวายน็อกไปฟุตบอลลิสจบอันดับสี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเรื่องครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ดี ทู อี นอนเล่นอยู่ตรงนี้เออนี่ครับไปเก็บคิวไมโครบอยได้แล้วลักซี่เก็บคิวอะไรจีมือมาเหมือนกันตอนนี้เหลือแค่บูบีแล้ว
เอาละครับเพื่อนสนิทที่เจอกันบิกตอนและเอเลียนออกไปแล้วฮะเหลือบูบีกับอาคิวเทน่าฮะคือบูบีเนี่ยช่วยเก็บโนวานะฮะและอาคิวไดเข้าใส่ท่านผู้ชมครับไอโตจังปั๊มยาอยู่บอกโรงพยาบาล ไอโตจังโรงพยาบาลเพื่อน
<laughs>
เบียร์สิบเอ็ดพีไฟไว้ฮะตรงนี้ไอโตจังก็ยังคงปั๊มยาอยู่
โอ้ท่านผู้ชมครับนับวินาทีนะครับ
แล้วเบียร์สิบเอ็ดโมงนอกวงมาแต้มคิวแต้มคิวไปของผมเรียบร้อยเบียร์สิบเอ็ด
เฮ้ย
RRQ Athena กินไก่ครับ
เอาละครับผมไก่แรกของ RRQ Athena มาแล้วสำหรับวันนี้ครับ โอ้โห
แล้ว ดี ทู อี ขับรถไปไหนครับขับรถมาชนหินแล้วมี smoke อยู่ด้านหน้า ดี ทู อี เข้ามาชิดหลังหินไว้แล้วสโคปผู้สาพี่ไฟเข้ามาในควันก่อน ดี ทู อี ดึงจังหวะไว้ ดี ทู อี สเปรย์มาจังหวะนี้ลูดน็อกไปได้เขาแจ้งโดนน็อกไป
ผมเลยดอดให้แต่ซักซี่เนี่ยมั่นใจแล้วฮะ แม่งง้างไปยังไม่ปาฮะบูระเบิดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเขาระเบิดแม่นด้วยเป็นสิบเอ็ดโดนน็อกครับจากลักซี่แล้วลักซี่รอจังหวะ บิกตอเลเลียนได้เปรียบแล้วเบียร์สิบเอ็ดโดนไฟมาแบบนี้ไม่รอดแล้วครับเหลือ ดี ทู อี คนเดียวแล้วครับไลเซนเก็บเบียร์สิบเอ็ดออกจากเกมไป
มาดู ดี ทู อี บ้านแล้วระเบิดจาก ดี ทูอี
เรียบร้อย
น้องใส่ซักซี่ไปครับแอ็กเซอร์ปาสโมกใส่หน้า ดี ทู อี สเปรย์เข้าไปแบ็คไว้จะรอดหรือเปล่าโอ้โห
โอ้แล้วเปิดเผยตำแหน่งมา ดี ทู อี ลำบาก ดี ทู อี headshot น็อกแบ็กไว้ไปแล้วหวังจะแต้ม kill ก่อน ดี ทู อี ว่าไงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายิงเอาแต้ม kill ไปหนึ่ง kill สวยงามเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ไม่รอดฮะแล้วขึ้นมาไฟนี้บ้านนี้อาคิวว่าไงพลบอยน็อกเบียร์สิบเอ็ดไปได้แล้วจะเดินมาจากนี้ล่า
เฮ้ย
ดี ทู อี มาเทพลบอยน็อกไปเหมือนกันแล้ว ดี ทู อี ไปเก็บพลบอยจากเกมไปครับแล้วชินายโดนน็อกมาจากไกลๆเมื่อจากลักซี่ครับแล้วคิงเหลือคนเดียวครับ
เข้าวงกันไปแล้วครับแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วดู RRQ แล้วเรียบร้อยฮะ บี สิบเอ็ด ครับหันไปน็อกใส่กองโซ่ได้
จังเอ้ยระเบิด
ฮึม
อุ้ยจีนายดำน้ำลึกไปแล้วซุก headshot เซนาเท็กซ่าจะเกมไปคาริโยบอกเพื่อน เปิดลงไปอีกหนึ่งลูกแล้วจีนายไอ้ไอ้คาริโยนี่ปั่นนะเฮ้ยแล้วจีนายเลื่อนรถได้ไงอ่ะ
ห้าฮะน้ำฮะ
อ๋อเฮ้ยหายใจไม่ออกนะตอนนี้ฮะทั้งคู่
การหายใจ
ปั่นทั้งคู่นะคาริโยเหมือนเอาจีนายเป็นบังเกอร์จีนายก็บอกเฮ้ยไม่เอานายเรียบร้อยเป็นบังเกอร์ไปเรียบร้อยแล้วอึมฮะจังหวะนี้เก็บคาริโยจีนาย
ฮะ
double kill ไปครับ
โอ้เฮ้ย เปิดประตูไปหาทักทายเพื่อนเก่าหน่อย
แล้วเข้ามาจังหวะนี้วิดูเคครับน็อก ดี ทู อี ได้ครับแล้ววิดูเคน็อกเบียร์สิบเอ็ดครับ แล้วเดินเข้ามาจังหวะนี้อัลฟาเซเว่นเขาตั้งรับอยู่เฉยสวากินน็อกเออร์นี่ศูนย์เจ็ดเป็น triple knock ครับแล้วรอจังหวะนี้ headshot ดี
งามไส้
ทู อี ไปแล้วรอก็เก็บเออร์นี่ศูนย์เจ็ดออกแล้วจีนายจังหวะนี้มาเก็บสวากินไปได้แล้วจีนายจีนายจีนายอยู่ริมริมประตูแล้วจังหวะนี้ราอึมไปน็อกโรนินอีกด้านหนึ่งแล้วรอไปเก็บเบสเวลจากเกมไปจีนายวิ่งวนอยู่นอกบ้านคาริโยไปน็อกดันเต้อีกด้านหนึ่งจีนายกระโดดมาเก็บไปได้จังหวะนี้ครับจีนายยังช่วยคิวเทน่าไว้ได้อยู่ครับ
เอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ถามถามกันก่อนไหมฮะฟุตบอลลิส
อย่าบอกนะ
เออนี่หล่อจังหวะแล้วลูดมาจังหวะนี้ตกรถเออนี่ศูนย์เจ็ดน็อกโลวาซินได้แล้วลูดมาจังหวะนี้ ดี ทู อี น็อกโซเคไปได้เหมือนกันครับแล้วเจ้านี้ ดี ทู อี เก็บโลวาซินออกจากเกมไปแล้วแล้ว จี ไนน์ ไปเก็บโซเคออกจากเกมเช่นเดียวกัน RQ RQ กับพาวเวอร์กอไผ่เจ็บแล้วดีเออนี่ระเบิดน็อกกอไผ่ไม่ได้แล้วจีนายโดนยิงมาเจ็บเหมือนกันจีนายต้องหลบหลังหินก่อนกอไผ่น็อกอยู่นะครับแล้วดูไอซ์กดอยู่โอ้มุมของไอซ์ได้เปรียบมากครับท่านผู้ชมแล้วเออนี่เจ้านี้ headshot กอไผ่ออกจากเกมไปทันทีครับเอาเลยครับเดี๋ยวดูกันแล้วเหมือนพาวเวอร์ถอยหลังเลยครับโอ้โหแล้วทีทีโอพีก็ต้องถอนออกครับนะครับตอนนี้รู้สึกจะเหลือจีนายคนเดียวหรือเปล่าอ๋อเหลือจีนายกับดีทีขออภัยครับแต่ว่าคาชอสกี้ครับนี่มาเข้าทางของเขาอีกครับ RQ ดี ทู อี ว่าไง ดี ทูอี
โอ
นอนแบบนี้ไม่รอดแล้วครับไม่รอดแล้วเออนี่ตายวงไปแล้วและ
้ย
ดี ทู อี ก็โดนไหมยังยังไม่รอดซูกูจุดนี้ไปน็อกเฟรมบอยได้ครับแล้วคาชอสกี้ เอส แอล อาร์ ไปน็อก ดี ทู อี ได้แล้วเก็บ ดี ทู อี ออกจากเกมไปเหลือจีนายจีนายวิ่งมานอนต่อนอนต่อแบบนี้เรียบร้อย RQ เทน่าไม่รอดเอาเฮ้ยคานจุกจีนายบอกคานซ้ายคานขวาคานซ้ายคานขวาฮะยังรอดอยู่คาชอสกี้บอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
reload แป๊บนึง
เอ้ยแล้ววงเด้งขวาครับแต่บิ๊กตอนยังอยู่ในนั้นครับตอนนี้
ไอ้ถามจริงๆคานซ้ายคานขวาคานซ้ายคานขวาแปะ smoke คานซ้ายคานขวาไม่ตาย
ถามจริงๆเถอะ
มันไม่แม่นหรือมันอาจีนามันหลบคานซ้ายคานขวาคานซ้ายคานขวาแปะ smoke
เหมือนโดนสองทีมเลยครับเมื่อกี้แล้วเรียบร้อยซักซี่ครับเป็นคิวของซิกนายไปแล้วเขากดใส่แกงโซ่ฮะ ดี ทู อี
แล้ว ดี ทู อี แล้วเก่งโซ่ลงมาจากรถจังหวะนี้แล้วยิงสเปรย์มาเก่งโซ่เลื่อนเหลือหนึ่งแล้วนอกวงนี่กันทั้งคู่เก่งโซ่กำลังจะ first aid ทันไม่ทันครับ
ไม่น่าทันครับ ปึงปึงปึง
อุ้ยแบนเดดแบนเดดทันแล้วลักซี่ตัวนี้เป็นน็อกซินิเตอร์ของ เอ วัน Esport เหมือนกันแล้วลักซี่ตัวนี้ headshot ซินิเตอร์จากเกมไปครับพิธีกรมิเกตอนและเอเลียนทวงคืนมาได้หนึ่ง kill
เอาแล้วเบียร์สิบเอ็ดครับไปน็อกใส่ จี แซด ได้แล้วแกงโซ่โดนน็อกจาก ดี ทู อี
แล้วดูตรงนี้ ดี ทู อี ดี ทู อี กำระเบิดแล้วเห็นมาปาระเบิดข้ามไปแล้วลุกขึ้นมาจังหวะนี้เออร์นี่ยิงสเปรย์ไปช่วย ดี ทู อี อยู่แล้วระอึมโล่งๆแบบนี้ ดี ทู อี น็อกราอึมไปแล้วเข้าไม่ได้เหมือนกันแล้วเฟนระเบิดน็อกโซเลตไป
สวยสิครับแบบนี้แล้วดูซีเนี่ยโดนน็อกไปจากไซลาสครับโอ้โหดีเอแล้วไลเซนครับไปเก็บคิวทูเคได้
ใช่ครับห้องน้ำโดนใช่ แล้วเรียบร้อยเออร์นี่เดินมาเอ็มลาก เอ็ม สอง เก้าน็อกไซลาสไปแล้วนี่ซับออกจากเกมไปครับจังหวะนี้ยังช่วยได้อยู่สำหรับเออร์นี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ยังไม่เออนี่ยังตัดสินใจปาอะไรออกไปสักอย่างอ่า
เหมือนปลาปลา smoke ไปฮะแล้วปาระเบิดดักไว้แล้วเขาเข้ามาชนเออร์นี่สำคัญแล้วดึงซีเนียร์แล้ววิวดูไปด้วยตรงอื่นว่าไงดูภาพมุมสูงนิดหนึ่งแล้วโดนระเบิดจากเออร์นี่ครับโซเลต้ตายไปแล้วครับแต่มีซีลิม
โอ
ซิลิปา smoke ไว้แล้วซูกูจนนี้ไปเก็บไอ้น็อกไปพาวเวอร์เข้ายังไงเดี๋ยวต้องดูกันครับท่านผู้ชมเอาใจช่วยพวกเขาหน่อยมันก็หวังจะชุบลักซี่ดีทูอีไปเก็บแบ็คไว้จากเกมไปเออนี่ตรงนี้ไปน็อกเฟรมบอยได้กับ เอ็กซ์ ซี คิว แล้วพยายามแถบยิงเออนี่ได้แต้มจากเฟรมบอยไป
โอ้โห RQ สิบ kill ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วดูฮะ จี ไนน์ ไปเก็บ kill ลักซี่ออกจากเกมไปตอนนี้แล้วเออร์นี่ไปเก็บ kill อิทเฟสออกจากเกมเหมือนกัน ขอเศษเศษ grenade โดนซะหน่อยฮะเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วภาพนี้หายากนะครับ จี ไนน์ ดี ดี เล่นด้วยกันฮะ
ได้ด้วยกันนะฮะ
ครับผม
ห้องน้ำแคบๆดาวเลยฮะตรงนี้
ใช่ ครับผม
และเรียบร้อยเออร์นี่ฮะ
เรียบร้อย
นี่ ดี พี ของเออร์นี่ฮะ double knock ใส่เอ
โอ้ย
ดับเป็น double kill ไปเลยครับ
โอ้โหเจมบอลติดต่อไปเล่นภาคใหม่ฮะจังหวะนี้สลาเออร์นี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เฮ้ย เหมือน triple kill ครับพี่อูฮะ
โอ้ยหมดทีมครับจริงด้วย ฮะ
triple kill ของเออร์นี่ฮะ
นายครับอยู่ห้องน้ำเล่นกับ ดี ทู อี ไปยังอยู่แล้วจังหวะนี้ ดี ทู อี บอกถึงผมเวลาของผมแล้วรีเวสโดนน็อกไปเหมือนกันครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับแหมการลงมาของซีนี่นะครับ ก็เป็นจังหวะที่พอดีพอดีแหละผมว่านะ
ครับ
แล้วดูครับก็เซนใกล้ๆกับ RQ แล้วเขาแลกมาแล้วซีเนี่ยไป headshot น็อกใส่นาวีของกอเซนแล้วพยายามจะสเปรย์ไปซุกบอกจะแจมแจมหน่อย
โอ้โหพาวเวอร์ยังอยู่พาวเวอร์เกาะไว้เฮ้ยใจเย็นไอ้ซุกนี่ยังไม่ตายอีกเหรอวันนี้แล้วจีนายจากนี้ไปเก็บนาวิออกจากเกมไปใครก็ได้เก็บซุกให้ผมทีนะครับแล้วพาวเวอร์ระเบิดเก็บซุกออกจากเกมสวยงามมากๆกอไผ่แล้วพาวเวอร์คานต่อไปคานต่อไปโฟเอ็มจบไปแล้วแล้วจีนายลุกขึ้นมาปาไฟใส่แล้วจะไดเขาใส่เลยครับจังหวะนี้จะเคลียร์ก็อตเซนให้ออกจากเกมไปแล้วโดนไฟของจีนายน็อกไปสำหรับรีเวสแล้วโทคิสมาที่กิวี่ไปเอาจีนายได้เหมือนกันแล้วมือที่สามมาทันทีแล้วก็อตเซนครับโดนเก็บจากเกมไปแล้วแล้วนี่
นี่ไง โอ้ย
เอ็ม สองสี่เก้าเก็บโทคิสไปคนสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ซีเนียร์ซีเนียร์หลบหลังหลังฟางไว้หลังฟางไว้พีกมาแล้วยิงสวนไปจากกอไผ่สเปซใส่ซีเนียร์ไปซีเนียร์ออกมาพีกน็อกกิวี่ครับ
เออนี่ เอ้ย มุมซีเนี่ยอย่างจ้าพระท่านผู้ชมครับแล้วพลิกมายิงอย่างสวยเมื่อกี้คูณสี่ ดี พี
แล้วกอไผ่เฮดจากซีเนียร์ไปมุมอย่างจ้าพะตรงนี้
เขารู้แล้วไงเมื่อกี้
ก็ดี
แล้วดูครับเออร์นี่เออร์นี่ช่วย support ซีเนียอยู่แล้วระเบิดลูกนี้โด่งๆไปแล้วดูจีนายสเปรย์ red dot ไปน็อกไปฮะตรงนี้ ที ที โอ พี
แล้วตรงนี้ทีเฟิร์สเอดอยู่หลังหินมาแล้วเออนี่เก็บทีทีพีออกจากเกมไปแล้วก็ชุบอยู่ตอนนี้ทีมไทยสองทีมกำลังลุ้นกันอยู่พาวเวอร์หรือ RQ กินไก่ก็ได้เหมือนกันแล้วครับ
นั่นน่ะสิครับแล้วดูครับกอไผ่กับกิวี่เนี่ยอย่างซากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ แล้วยังไงฮะตรงนี้ครับกอไผ่ชุบขึ้นมาได้แล้วนะ
สี่ต่อสองนะครับ ตอนนี้เหมือนยื้อแล้วฮะสำหรับ Power แปด แต่ว่าถ้าเกิด Power แปด เปิดน็อกได้สักคนหนึ่งก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นครับซีเนียครับ ดี ทู อี นี่เสียสละออกมาชุบเพื่อนเลยครับ
เรียบ
หลบไม่ทัน
<laughs> สวยงามสำหรับกิวี่ฮะหย่อนไประเบิดลูกนี้แล้วกอไผ่น็อกซีเนียร์ครับท่านผู้ชมคดีพลิก
นี่ไงฮะจากสี่ต่อสองเหลือสองต่อสอง
แล้ว เออนี่มาเอ็มสองสี่เก้ายิงไปแล้วเจ้านี้มา ดี ทู อี เฮดช็อตกอไผ่ไปถามจริงๆว่า จี ไนน์ ทำอะไรวะเมื่อกี้แล้ว ดี ทู อี เก็บกอไผ่ออกจากเกมไป
เหลือกิวี่คนเดียวจะต้องให้ระทึกขนาดนี้เลยฮะตอนนี้
ดี ทู อี
ผมถามจริงๆเถอะ
นี่ฮะซีเนียร์บอกเดี๋ยวเป็นประโยชน์ในคานขึ้นหลังหินหน่อยแล้วเออนี่ชุบฮะแล้ว จี ไนน์ โดนซ้ำจากเกมบอกผมรับไว้เองแล้วเจ้านี้ ดี ทู อี สเปรย์ไปกิวี่เก็บ จี ไนน์ ไปแล้วนะครับกิวี่เหลือคนเดียว ดี ทู อี วงฟ้าชิดหลังกิวี่มันเป็นเนินต่ำซะด้วยผมบอกก่อนแล้วชุบซีเนียร์ขึ้นมาได้กิวี่นอนวิวดูอยู่ จบเถอะจะขาดใจแล้ว
จะขาดใจแล้วครับตรงนี้อีกนิดนึงฮะเท้านี่จิกแม็กถ้าเป็นปาเก้นี่แตกไปแล้ว
เออเออ ใช่แล้วขานมาวงฟ้าถึงน็อก ดี ทู อี เฮดช็อตอย่างคมแล้วซีเนียเดินเข้าใส่กิวี่กับดีเดียวจะเก็บไปซีเนียเดินมาแก๊งศูนย์ศูนย์เจ็ดเดินเข้าได้แล้วเรียบร้อย
ถามจริง
RRQ Athena ครับ
แชมป์ฮะตรงนี้
แชมป์
อ๋อแชมป์นะ
แชมป์เนี่ยเป็นพยางค์ที่สองแชมป์
โอเค
ต่อไปและ ดี ทู อี โดนน็อกจาก สามสิบสาม สวานก่อนก็ จี ไนน์ ส่วนเข้ามาสูงระดับแล้วไฟใหญ่เกิดขึ้นแล้ว จี ไนน์ แถมสวานไปด้วยอีกหนึ่งคนนะผมเสนามาเก็บกอนโซ่ได้มุมนี้ให้สกีปาดมาเอิร์นี่เก็บซินเฮอร์แล้วเหลือแค่คนเดียวสุดท้ายโฟร์เอ
แล้วเออติดข้ามยัง
เอ็ม โอ้ยังยัง
ผู้จังหวะทีมข้าม บี สิบเอ็ด บี สิบเอ็ด ตรงนี้ บี สิบเอ็ด ซาสเปย์มุมด้านหน้านี้หลังหินอยู่ฮาสกิฮาสกิโดนปาดแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบ
ยาสกิดมันติดง่าย
ครับซิลิมโอ้โหจัดหนักไปหนึ่งดอกครับหนึ่งหน่วยทวนแต่ว่าเนี่ยนะอุ้มเรียบร้อย
โอ้ถวายมาเลยฮะซีเนียเก็บ double knock ครับผมกอนโซ่โดนเก็บไปแล้วครับจากลูกแล้วโซเคส่งซีเนีย knock down ลงไป ดี ทู อี มาช่วยเพื่อนทันไหมโอ้สวิตอยู่ไกลๆครับผมสุดท้ายฟุตบอลริสไม่รอดครับโอ้แล้ว พี ที อาร์ เหลือคนเดียวหรือเปล่าที่ยืนอยู่ฮะไกลๆเป็นไมโครบอยแล้วบูโซนกินเจ็บปั๊มเลือดขึ้นมา ดี ทู อี เก็บไซรัน knock down ลงไป RRQ กำลังจะปิดไก่ครับผมแล้ว จี ไนน์ ส่งลักเซียวเกมเลยครับ
โอ้สวยครับผมคือเรียกได้ว่าไมโครบอยตอนนี้โอ้ร้องฮะเล่นยากเกินครับ
ใช่ครับผมไม่น่าไหวครับผมตรงนี้ RRQ น่าจะได้เปรียบสุดนะตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
เอวันไม่ไหวผมว่าไปแล้วอันดับที่สี่แน่นอนครับ
ปล่อยซึมปล่อยซึม
first aid ชิ้นสุดท้าย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยมันขับไปอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาหน่อยไมโครบอยช่วยมาเซริมโดนน็อกจากเอิร์นนี่ไปเหลือเลคนเดียวเท่ากับว่าจะเป็นสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เออ
หนึ่ง หนึ่งในวงนี้นะครับ เรียบร้อยครับผมเอิร์นนี่ส่งออกไปครับ ดี ทู อี ส่งเลออกไปเหมือนกัน ดี เอ จบอันดับที่สี่เฉยฮะ เอ วันรอด
เอ้ย
โอ้โหเหลือเชื่อ
ยาเยอะเกินนะไอ้นี่ฮะ
RRQ กำลังจะปิดไก่เกมนี้ RRQ กำลังจะปิดไก่แล้วพีไฟผ่าน smoke ไมโครบอยไม่ออกฮะ แต่จุ่มบูโซนตายหรือเปล่าไมโครบอยเรียบฮะ RRQ Athena คว้า chicken dinner ไปได้ครับ
น่าจะชัวร์แหละครับ
แต่ว่าที่สองเป็น
<laughs>
เอ วัน เฉยเหลือเชื่อตอนแรกเขามี first aid สามนี่
ใช่
แล้วเขาไปเดินเก็บเหรอ
เหมือนเพื่อนน่าจะแบบน่าจะปล่อยไอ้พวกแบบ first aid ไม่คิดอะไรอย่างงี้ให้อยู่เหมือนกันนะนะ
โอ้เหลือเชื่อ